สวัสดีนะทุกคน หลังจากที่คุณเขาลงสตอรี่ว่าอยู่บนเครื่องบินนะทุกคน หลายๆคนก็งงใหญ่เลยนะว่าคุณเขาไปที่ไหน พอวันต่อมานะตอนที่เมาไลฟ์ขายนาฬิกานะทุกคน เพื่อนๆก็เข้าไปถามใหญ่เลยว่าคุณเขาอยู่ที่ไหน สุดท้ายแล้วเมายอมบอกนะว่าคุณเขาไปที่ญี่ปุ่น
เออ พูดได้จริงใช่ไหมไม่รู้สิ ได้ใช่ไหมไปญี่ปุ่นไปญี่ปุ่นนะครับอ่ะ
แต่หลังจากนั้นแล้วคุณเขาก็ลงเองเลยว่าอยู่ที่ญี่ปุ่นนะทุกคน แล้วพี่เบียร์ก็มีคอคุยกันด้วย เหมือนกับว่าพี่เบียร์จะตามไปด้วยนะทุกคน ยังไงเราก็รอดูกันนะว่าพี่เบียร์จะตามไปจริงๆหรือเปล่า รอดูแบบเงียบๆนะทุกคน เพราะว่าญี่ปุ่นก็คงจะเงียบมาก สตอรี่ก็คงจะไม่มีอะไรเท่าไหร่ แล้วยังไงก็มาอัปเดตอีกทีกันนะทุกคน